มื้อวานนี้ยามเก่า มื้อนี้ก็เลยมาหาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าได้ไปแกงอยู่เด้มื้อนั้นเนาะ ก็สั่วสิได้เข้าป่าเห็ดว่า เอาจนว่าแป๋บ่าย 2 เอาโลดข่อยก็ได้ มื้อนี้ก็มากับพี่สาวจ้า พี่สาวนี่เป็นคนถ่ายวิดีโอให้ ทีแรกๆ อะก็ทรงเป็นตาได้อยู่ดอกพี่น้อง บัดขี่รถเข้าไปอีกพักหนึ่งจั่งใดจั่งค่อยว่าบ่มีจักดอกแหมพี่น้อง ข่อยก็ได้ส่ำนี่ล่ะ สามสี่ดอกตามพวกเจ้าเห็นนี่ล่ะ กะว่าสิไปหาเชื้อเห็ดมาใส่อั่นต้นยางที่ปลูกไว้พร้อมซั้นเด้ บัดทีนี้ก็เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย และดอกบานที่ข่อยสิได้เอาไปใส่เชื้อเห็ดก็ได้ เว้าพื้นว่าอยากได้เห็ดระโงกพู้นนา แต่ว่าก็ต้องได้ซื้อเนาะ อีกอยู่สองขวดยังบ่ทันได้ไปใส่เบิดอยู่ นี่ล่ะที่ได้เห็ดได้ส่ำนี่ล่ะจ้า ได้สี่ดอกส่ำนี่ล่ะ ขี้คร้านย่าง เพราะว่ายามมื้อแลงก็สิได้ไปหาย่างกรีดยางอีกแหม ก็เลยกลับบ้านไปหาซื้อไส้หมูมาย่างก่อนนะ คือสิแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว ก่อนสิย่างก็ต้องปรุงซะก่อน เว้าพื้นข่อยนี่ก็บ่ได้ใส่หลายอิหยังดอก ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่อั่นซอสเห็ดหอม แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่แต่เกลือแล้วว่าสิบ่ได้ใส่ดอกน้ำปลา เพราะว่าส่ำนี้ก็ว่าแม่นรสจัดคักแล้ว มือข่อยหนักเลยมื้อนี้ ตักเกลือใส่หลายโพด ก็ว่าเจ้าของตักน้ำตาลใส่หลายก็คิดว่ามันสิเค็ม บัดทีนี้เอาไปมาเค็มอีหลีซ้ำ ย้านตั้งแต่มันหวานหลาย เฮ็ดให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็แช่ไว้จัก 3 นาที 4 นาทีก็พอแล้วจ้า ทีนี้เตามันก็เป็นไฟแดงกล้าแล้ว ก็เอามาใส่ตั๊วบาดทีนี้ ซื้อมาตั้งแต่โดนๆ พู้น ถ่านก็ได้ ก็จนว่าสิบ่เป็นถ่านแล้วล่ะ ซื้อถ่านมาใกล้สิพอปีแล้วล่ะ แนวบ่ค่อยได้ย่างอิหยังเนาะ สองถุงปุ๋ยก็ได้ เทิงถ่านมันก็โฮงแหน่จักหน่อยน่ะนะ เฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็กล้า ก็บ่ได้ใส่หลายพอปานใดจ้า ก็ย่างส่ำนี้ล่ะ บ่จำเป็นต้องไปใส่ถ่านหลายก็ได้ดอก ส่ำนี้มันก็พอแฮงแล้ว แต่ว่าก่อนสิเอามาย่างข้อยก็ไปต้มก่อนเดะล่ะ ทำความสะอาดดีๆ ก่อนจั่งค่อยไปต้ม ต้มให้มันสุกจักประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์นี่ก็เอาออกจากน้ำร้อนมาพักไว้จักหน่อยหนึ่ง ทีนี้ข้อยก็เลยมาปรุงรสนั่นล่ะจ้า แล้วก็พักไว้จัก 3 นาทีนี่ล่ะ แล้วก็เอามาใส่ไฟ ปิ้ง ปิ้นไปปิ้นมาคือเก่านั่นล่ะ สุกอีกจักหน่อยหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนสี ทรงสิเปลี่ยนสีแล้วก็เอาใส่น้ำที่เฮาหมักไว้อีกคือเก่า เพื่อที่จะให้มันเข้ารสเข้าชาตินั่นนะพี่น้อง ย่างอันนี้แล้วก็คิดว่าสิกินบ่อิ่มแหม ก็เลยมาย่างเนื้อ ย่างเนื้อข้อยก็ให้ตั้งแต่ลูกแต่เต้าข้อยนั่นแหล้ว เนื้อก็เนื้อติดมันซ้ำ แซ่บก็แซ่บเด้บาดทีนี้ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ย่างไส้หมู อาหารเมนูที่มักที่สุดในโลก สำหรับข่อยก็แต่กี้ก็เฮ็ดยากอยู่แล้ว สั่วสิปิ้งสิหยังเนาะ บัดทีนี้จั่งค่อยพากันนั่น สะออนอยู่ดอก เขาเจ้าพากันย่างไส้หมูขาย เขาเจ้าคือจั่งเฮ็ดเป็นวะเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ ว่าคือข่อยบ่ สำหรับบางคนก็สิย่างดู๋อยู่ล่ะ ข่อยก็เพิ่งย่าง ย่างเทิงย่างเทิงต้มล่ะว่า ก่อนสิย่างก็ได้ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยต้ม ต้มเรียบร้อยแล้วก็เอาพักไว้จักหน่อยหนึ่ง ก็จั่งค่อยเอามาย่างนั่นนะ อันที่ใส่จานไปว่างหั้นก็ไว้ถ้าให้ลูกชายจ้า พี่น้อง ลูกชายว่าสิไปเตะบอลหิวข้าวก็เลยกินข้าวซะก่อนจั่งค่อยออกไปพะนะ ซื้อไส้หมูมามื้อนี้ก็ซื้อโลหนึ่ง ซื้อเนื้อหมูก็ซื้อโลหนึ่ง เนื้อหมูตุข่อยนั่นกิโลละ 160 บาท ก็ถูกขึ้นมาอยู่ตั้งแต่ตะกี้นั่นติ กิโลละ 190 บาท หรือว่าเป็นบางร้านก็บ่จัก แต่ว่าร้านที่ข่อยซื้อมาย่างนี่ คือว่ามันถูกน่ะนะ ก็เลยซื้อเนื้อหมูโลหนึ่ง แล้วก็ซื้อไส้มาย่างโลหนึ่ง แต่ว่าไส้ย่างนี่ก็บ่ทันได้เบิดดอกจ้า มันบ่มีคนกิน ลูกข่อยกับแฟนข่อยเพิ่นก็กินคนละส่ำนี่ล่ะ คนละน้อยๆหนึ่ง บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหลายเด้เนาะ เฮ็ดแนวกินก็ได้ แต่ว่าคันบ่เฮ็ดหลายก็บ่เป็น ก็บ่แม่นแนวเด้ เพราะว่าข่อยเฮ็ดไว้ ข่อยใส่ตู้เย็นไว้ เฮ็ดไว้ถ้ากินมื้ออื่น เพราะว่ายามกรีดยางอะนะ ข่อยสิตื่นสวยน่ะนะ บ่ได้ตื่นสวยดอกว่า ก็สั่วสิมาฮอดบ้านเนาะ ก็จนว่าเอาเด็กน้อยอั่นพากันไปโรงเรียนพู้นแหล้ว ข่อยจั่งค่อยพากันมาแต่กรีดยาง